ครับผมสวัสดีครับลูกค้าครับแม่วะเซอร์วิสนะครับ อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับ นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้านะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ขนาด 18 โวลต์ 30 วัตต์นะครับ แอมป์ชาร์จก็อยู่ที่ 1.66 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นสายของ แผงนะครับแผงอันนี้ก็เป็นชุด สายดินนะครับ มีไว้ให้ด้วยนะครับ4 เมตรนะครับ สายเบอร์2สาย VCT อย่างดีนะครับนี่ VCT สายนี่ราคาแพงนะครับ เบอร์2x1นะครับ2x1เบอร์1นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ2x1นะครับ สายใหญ่ก็เอามา ขนานกันมันเพราะว่าไส้ในมันมี2เส้นเอามาขนานกันก็เป็น5 square มิลนะครับเอ้ยไม่ใช่เป็น2 square มิลนะครับอันนี้ก็มาเอามาขนานกันข้างในนะครับ นี่ครับทำเป็นคู่อย่างนี้นะฮะ ครับทำเป็นคู่นะครับ เป็น2 square มิลก็ถือว่าใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผงของแผงนะครับ4 เมตร4 เมตร4 เมตรหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตกัน แนะนำการใช้นิดนึงนะครับ อันดับแรกนะครับลูกค้าก็ผมทำหางปลาไว้ให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับแดงดำนะครับ ลูกค้าก็เสียบตรงนี้นะครับแดงกับดำดำลบ แดงบวกนะครับลูกค้าก็ ไม่ยากนะครับก็ขันตรงนี้ออกมานะครับนี่ครับขันตรงนี้ออกมานะครับ ขันออกมานะครับ ลูกค้าก็ยัดไปนะครับจะเสียบด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับเสียบผมเสียบด้านหลังนะครับ อาจจะทำไม่ถนัดเดี๋ยวผมพอดแป๊บหนึ่งครับ ครับต่อนะครับอันนี้คือโซลาร์เซลล์นะครับเสียบตรงนี้นะครับ แดงกับแดงดำกับดำนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับในกรณีลูกค้าใส่ตรงนี้แล้วนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับตรงนี้ครับอันนี้คือแผงกระพริบนะครับในกรณีถ้าลูกค้าใส่ไม่แน่นนะครับแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้จะไม่มีนะครับอันนี้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับชุดนี้นะครับชุดที่1ของแบตเตอรี่ชุดที่2ของ แบตเตอรี่ตรงนี้ จ่ายลงแบตเตอรี่ตรงนี้ครับนี่ครับ ชุดที่3ช่องนี้นะครับเป็นของหม้อต๊อกวัวนะครับจ่ายผ่านเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็น นี่ครับ เป็นสายดินนะครับ ลูกค้าขันตรงนี้ออกมานะครับ ไม่ใช่สายดินครับเป็น ตัวของตัวช็อตบัวนะครับแป๊บนึงนะครับไม่ค่อยชัด อันนี้นะครับ นี่ครับลูกค้าใส่ตรงนี้นะครับเป็นแหวนนะครับ เป็นเอาไปของลวดช็อตบัวนะครับผมทำมาให้เรียบร้อยนะครับทำอย่างดีนะครับ นี่ครับลูกค้าก็เอาตรงนี้นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ครับ ผมทำตรงนี้ไว้ให้นะครับตรงนี้เป็นเอาไปคล้องที่ลวดนะครับตรงนี้ครับ ลวดที่ลูกค้าเดินรอย ไม้ลวดนะครับเอาตรงนี้ไปเกี่ยวนะครับไปเกี่ยวตรงลวดนะครับตรงนี้ช็อตบัวนะครับเกี่ยวที่ลวดที่ลูกค้าขึงสายนี้ให้อันนี้ครับประมาณ4 เมตรนะครับ4 เมตรครับ4 เมตรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้ยาวเผื่อหน่อยเผื่อตรงนี้มันหักนะครับ ลูกค้าก็ไปเกี่ยวลวดนะครับตรงนี้ผมทำให้เผื่อนะครับ อันนี้เป็นสายบวกนะครับอย่าลืมนะส่วนตรงนี้นะครับ เป็นกราวนะครับลูกค้าครับเป็นกราวนะครับนี่ครับ เป็นกราวนะครับเป็นกาว ลูกค้าก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เอาตรงนี้นะครับไปต่อลงดินนะครับที่มันชื้นๆนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้ต่อลงดินนะครับแล้วก็ เอาสายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนึง ครับนี่ครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือกราวนะครับมันจะเป็นลูกค้าต้องขันตรงนี้ออกมานะครับขันตรงนี้ออกมานะ นี่ครับ นี่ครับนี่เป็นแหวนนะครับใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับล็อกไปเลยนะครับ นะครับ ลูกค้าทำเสร็จนะครับก็จะเป็นกราวตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเอาตรงนี้ตอกลงดินนะครับ ตอกลงดินนะฮะจะเป็นสายกราวยาว4 เมตรนะครับตอกลงดินนะครับ อันนี้กราวลงดินอันนี้เป็น ตรงนี้ลวดนะครับลูกค้าก็ขึงลวด เบอร์16เลยก็ได้หรือเบอร์18นะครับเบอร์18เส้นมันจะเล็กแต่ถ้าเป็นเบอร์16เส้นใหญ่ๆนะครับลูกค้าก็เอานี้ไปเกี่ยวที่ลวดนะครับเนี่ยครับจากแดงๆนี่นะครับตรงนี้นะครับลวด ผมทำตะขอไว้ให้นะครับไปเกี่ยวที่ลวดนะครับก็ เท่านั้นแหละครับอันนี้ยาว4 เมตรนะครับลูกค้าขึงลวดไปเลยนะครับอันนี้ก็ครบชุดนะครับลูกค้าแค่ซื้อลวดอย่างเดียวขึงนะครับ ส่วนตรงนี้ เป็นตัวเช็คไฟนะครับในกรณีลูกค้า ขึงลวดไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึงลวดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแกะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ ในกรณีลูกค้าขึงลวดไปเรียบร้อยนะครับสายดินลง ดินเรียบร้อยแล้วก็ต่อตรงนี้ เอาไปเกี่ยวที่ลวดเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็เอาตรงนี้นะครับไปเช็คแต่ละจุดของไอ้สายไฟนะครับเกี่ยวที่ลวดนะครับเกี่ยวที่ลวดนะครับลวดที่ลูกค้าขึง นะครับแล้วก็ตรงนี้เสียบลงดินนะครับ ลูกค้าก็เสียบลงดินก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับแล้วเสียบลงดินเดี๋ยวมันจะช็อตมือนะครับ เอาตรงนี้เสียบลงดินก่อนนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จับตรงนี้นะครับจับตรงปลายอย่างนี้นะฮะ นี่ครับมันมีเป็นฉนวนแล้วก็เอาไปเกี่ยวนะครับ เอาไปเกี่ยวที่ลวดถ้าตรงนี้มันช็อตปั๊บปั๊บปั๊บนะตรงนี้มันดังปั๊บปั๊บก็แสดงว่าใช้ได้นะครับกราวกับสายดินสมบูรณ์นะครับถ้ามันไม่ช็อตก็แสดงว่าสายดินนะครับสายดินมาไม่สมบูรณ์ในกรณีลูกค้าจะไปเช็คนะครับเบื้องต้นลูกค้าก็เช็ค ในระยะใกล้ๆก่อนนะครับเอาสายไฟเกี่ยวกับลวดสายดินต่อลงดินแล้วก็เอาตัวนี้ไปเกี่ยวกับลวดนะครับแล้วก็จิ้มลงดินแล้วปั๊บปั๊บปั๊บแสดงว่าโอเคแล้วก็ลูกค้าก็ลองเช็คแต่ละจุดแต่ละจุดดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เวลาเปิดนะครับเวลาเปิดไฟ ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีรูปหลอดไฟนะครับปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับลูกค้าปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับ เบื้องต้นผมจะปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้มันไม่มีรูปหลอดไฟเห็นไหมครับลูกค้ากดตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ หลอดไฟจะขึ้นตรงนี้นะครับก็คือจ่ายโหลดออกมานะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นก็คือเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้แต่ผมทำเบรกเกอร์ตรงนี้ให้อีกหนึ่งตัวเพื่อผ่านตรงนี้นะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเบรกเกอร์ขึ้นเบรกเกอร์ขึ้นไฟตัวนี้ก็จะขึ้นตัวนี้ก็ปรับความแรงนะครับตัวนี้ ปรับแรงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมถอดสายพวกนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตผมนะครับโอเคนะเดี๋ยวผม pause แป๊บหนึ่งครับ ครับต่อนะครับลูกค้า <coughs> ผมถอดสายไฟนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่ถอดเดี๋ยวมันจะช็อตผมนะครับ อันนี้คือตัวเช็คนะครับ อันนี้ผมเช็คเฉยๆนะครับ ปกติมันต้องต่อสายดินแล้วก็สายไฟนะครับ ตัวนี้ผมแค่ test ให้ลูกค้าดูนะครับ ในกรณีลูกค้าไป test กับ ที่มันเป็นเส้นลวดนะครับ ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับกระพริบตัวนี้ครับ อันนี้คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟเห็นไหมครับ นี่เป็นรูปหลอดไฟก็คือจ่ายโหลดถ้าเราปิดตรงนี้ หลอดไฟก็ไม่มาไฟก็ไม่ออกตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ นี่ครับหลอดไฟมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานะ การเปิดใช้งานนะครับ ผมทำไว้ให้นะครับ พิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะ เปิดสวิตช์ขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ไฟตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ ไฟสถานะตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมนี่ครับทำงานนะครับ นี่ครับ นี่ครับนะครับ ตัวนี้ก็เร่งความแรงของไฟนะครับนี่ครับ นี่ครับ เร่งความแรงของไฟนะครับ เร่งตัวนี้นะเราจะเอาเบาแล้วก็เร่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟสถานะนะครับ ไฟสถานะบอกว่าเราเปิดใช้งานไว้แล้วเราปิดตู้นะครับ ในกรณีปิดตู้นะครับ เราก็จะรู้ว่าไฟมันทำงานนะครับ ไฟสถานะทำงานนะครับ ในกรณีลูกค้าเลิกใช้นะครับ ก็ปิดสวิตช์นี้ลงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวไฟจะดับนะครับ ดูครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ไฟนี้ดับแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำงาน ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำงาน ไฟไม่ติดแล้วนะครับ เอาลงนะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่เต็มเลยนะครับ นี่นะ อันนี้จ่ายโหลดนะครับ อันนี้ก็ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเสียบไว้เสียบคาไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ กลางคืนมันก็จะไม่ชาร์จเพราะว่ามันจะไม่มีแสงแดดนะครับ แบตเตอรี่8แอมป์นะครับ เบื้องต้นผมจะถอดตรงนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าไปถึงนะครับ ลูกค้าก็เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็ค ตรงนี้นะครับ ว่าไฟออกมาตรงนี้ไหมตรงนี้ครับผมจะดึงออกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้แบตเตอรี่มัน spark หรืออะไรนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ มีแล้วก็สอบถามด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ